สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้ มีคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ในหัวข้อหรือว่าในประเด็น ที่มีชื่อว่าการไหว้อ้อยอครู สำคัญมากแค่ไหน สำคัญหรือบ่สำคัญ มาฟังเบิ่งกับพี่น้องครับ คนเฮานี่ เกิดมานี่ ล้วนแล้วแต่ มีผู้ให้กำเนิด เมื่อมีผู้ให้กำเนิดแล้ว ก็มีการ เลี้ยงดูมีการอบรมบ่มนิสัยมาเนาะ บอกง่ายๆกับมีพ่อมีแม่นั่นล่ะ มีพ่อมีแม่แล้วยังมีคนอื่นๆมีคนแวดล้อมอื่นๆนะมาซอย พูดง่ายๆว่า ให้เฮาได้เรียนรู้ ให้อยู่ในสังคมได้ นะ เพราะฉะนั้นการที่พวกเฮานั้นได้เติบใหญ่มา แวดล้อมไปด้วยพ่อแม่ สมาชิกในครอบครัวแล้วยังมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะ หรือแม้แต่ว่าครูในโรงเรียน สิ่งเหล่านั้นถ้าบอกไปแล้วทุกคน ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีคุณ มีบุญคุณต่อเราทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มาแสดง ให้บทเรียนให้เฮา ว่าได้ นะ มีทั้งบทเรียนที่บ่ดี มีทั้งบทเรียนที่ดีๆก็มีนะครับ บอกโดยรวมแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นครูเป็นครูบาอาจารย์เฮา ดังนั้นแล้วนะครับ เฮาจึงถือว่าบุคคลเหล่านี้เป็นครูเราทั้งนั้นนะ และเมื่อมากล่าวถึงว่า เมื่อเราได้ มีโอกาสนะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณนำ กิจกรรมต่างๆเป็นเจ้าพิธีต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะพวกเขานี่กำลังสนใจในเรื่อง สู่ขวัญหรืออยากเป็นพราหมณ์สู่ขวัญ หลายคนได้ฟังคลิปได้เบิ่งคลิปของผม มาแล้วก็รู้สึกมีอารมณ์ร่วมนะ มีอารมณ์ร่วมว่าอยากทำหน้าที่นี้อยากเป็น พ่อพราหมณ์สู่ขวัญให้กัน เราเสียจังใดล่ะ บางคนก็โทรมาหาเด้ โทรมาหาว่าสนใจ อยาก มอบตัวเป็นศิษย์หรือว่าอยากเป็นศิษย์อยากให้ รับลูกศิษย์นี่ไปแน่ เพิ่นอยากบอกง่ายๆว่าเพิ่นอยากให้ มอบตัว เป็นลูกศิษย์ลูกหานะเพื่อว่าในอนาคตในการข้างหน้าเมื่อติดขัดแนวใด เพิ่นก็จะได้พึ่งพาอาศัยขอคำปรึกษาอย่างประมาณจังซี่ นะครับเพิ่นก็เลยคิดว่าการที่สิร่ำสิเรียนอันใดมันก็ต้องมีครูมีบา คันสิเรียนเอาเลยลักเอาเลยนี่มันก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่สบายใจนะ <laughs> ก็เลย ได้มีคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้อธิบายให้พี่ให้น้องให้ผู้ที่สนใจได้ฟังกันเนาะ นะครับ เมื่อเป็นจังซั่นแล้วนะครับเฮาก็สิเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นถูกต้องแล้วล่ะในการที่ว่าเมื่อจะเล่าจะเรียนจะอิหยังก็แล้วแต่ นะครับเมื่อเฮาคิดว่า เฮา อยากจะมีความก้าวหน้าอยากเป็นนะอยากเก่งคือเพิ่น หรืออยากมี วาจาอันศักดิ์สิทธิ์มีความขลังต่างๆเนี่ย เสียจังใดจังค่อยสิได้ แนวดีๆจากครูบาอาจารย์นะ เพราะฉะนั้นเห็นว่าการที่เฮาได้มีการ ไหว้อ้อยอครูหรือว่ายกครู หรือแม้กระทั่งบางหม่องบาง กิจกรรมเพิ่นเฮ็ดมากไปกว่านั้น จัดพิธีบวงสรวงพู้นแหล้วนะในการเป็นการเรียกว่าจัดพิธีใหญ่นะแต่ว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบน้อยๆแบบธรรมดา เฮาเป็นการบูชาหรือว่ายกครูครูบาอาจารย์เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับก็มาฟังเบิ่งครับว่า ผมก็มีข้อแนะนำนะเพื่อให้ ผู้ที่สนใจได้นำไปปฏิบัติง่ายๆบ่ซับซ้อนนะบ่ซับซ้อน เฮ็ดง่ายๆ เอาจิตเอาใจนี่เป็นสำคัญเลย นะครับในเบื้องต้นจิตใจสำคัญ ถ้าจิตใจเฮาน้อมเฮาคารวะเฮาเคารพแล้วนี่ ว่า องค์เทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ใดเพิ่นก็เมตตาคือเก่าแล้วครับ นะครับ ส่วนการสักการะบูชาในพิธีใหญ่ๆ ก็จังค่อยเอาไว้ในโอกาสต่อไปว่าเมื่อเฮาพร้อมเมื่อเฮาอยู่ดีมีแฮงเฮาจังค่อยเฮ็ดก็ได้นะแต่ว่าเบื้องต้นเอาจิตใจเป็นสำคัญก่อนนะครับ เอาละ เมื่อเป็นอย่างสั้นแล้วนะครับเฮาก็สิเห็นว่าการที่เฮาจะร่ำจะเรียนนั้นจะต้องมีการ ไหว้อ้อย่อครูหรือว่ายกครู นะครับ เพื่อเป็นการ เรียกว่าก็เป็นการร่ำเรียนอย่างเป็นทางการ นะ การไหว้ครูนั่น นะครับเราอาจจะมองมึงว่า เป็นการ ไหว้ครูบาอาจารย์หรือบอกกล่าวครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตัวเป็นๆนะที่เฮาสามารถคุยกันได้นี่แหละนะในเบื้องต้น แต่ว่าในความเป็นจริงนั้น ในแต่ละคนแต่ละคน ที่เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่นั่นนะ ก็ยังมี อาจารย์ของอาจารย์อีกนะ เรียกว่ามีครูบาอาจารย์ของอาจารย์คนปัจจุบันที่เฮาเสียเรียนนำเนี่ยมีอีก <laughs> บ่แม่นธรรมดา นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นพ่อครู เป็นผู้ที่เคยเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละนะครับเพิ่นร่ำเรียนนำกันมาต่อๆกันมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ แต่ว่าคุณของเพิ่นนั่นญาณสายญาณของเพิ่นนั่นยังคุ้มครองยังดูแลอยู่ นะครับ บางท่านบางองค์เพิ่นยัง บอกง่ายว่าเพิ่นยังอยากสั่งสมบารมี ในเรื่องนี้อยู่ ในศาสตร์นี้อยู่ในศิลปะด้านนี้อยู่ เนี่ยเพิ่นก็มาซอยคุ้มมาซอยดูแลคือกัน เพราะฉะนั้นการที่เฮาไหว้นี่ก็ บ่แม่นไหว้เฉพาะอาจารย์ปัจจุบัน จริงๆแล้วนั่นก็คือเป็นการยกย่องเชิดชูบูชาครูบาอาจารย์ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะ หรือว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ยังมาหุ้มมาห้อม พร้อม ในการที่จะประสิทธิ์ประสาท ศิลปะวิทยานะ ให้พวกเฮา ลูกหลานที่เรียกว่ามีความเลื่อมใสมีความนับถือ อยากจะได้ศาสตร์นี้ อยากจะได้สายนี้นะเป็นครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้น ก็ ให้เข้าใจว่าเป็นการไหว้ครูทั้งสายกันว่าอะไรเนาะเรียกว่าเป็นการไหว้ครูทั้งสาย นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เฮามีจิตใจโน้มว่า สิทำพิธีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีนะ ถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้วล่ะนะครับ การที่จะเฮ็ดหยังก็ นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย มาบอกให้ฟังว่าวิธีการง่ายๆทำอย่างไร วิธีการง่ายๆคือจังซี่ครับ ก็ให้เฮา หนึ่งเนี่ย อาจจะไปหาครูบาอาจารย์เลยนะ ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดเมืองใดตำบลใดนี่ ไปหาเพิ่นฮอดบ้านฮอดเฮือนโลด ถ้าอันนี้มันไปง่ายสะดวกก็คือไปเลยครับ การที่เฮาได้ไปฮู้จักมักคุ้นได้เห็นหน้าเห็นตากัน เรียกว่าเห็นกันตัวเป็นๆเนี่ย มีหยังได้คุยกันแบบ เปิดอกเปิดใจให้กันฟังเนี่ย มันก็สิเป็นการดี นะครับ ก็จะได้ฮู้ข้อวัตรปฏิบัติต่างๆของครูบาอาจารย์นะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแน่เฮ็ดจั่งใดแน่นั่นนี่ก็สิได้ซักถามกัน เมื่อไปฮอดไปถึงแล้วนะมีวัตถุประสงค์จั่งใดก็ เรียนให้เพิ่นทราบ เพิ่นก็สิพาเฮ็ดดอกเพิ่นก็สิประสิทธิ์ประสาทให้ดอก นะเพิ่นก็สิ บอกวิธีการนะรับการรับตัวเป็นศิษย์หรือมอบเป็นศิษย์เฮ็ดจังไดกะสุดแล้วแต่ครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านละท่านที่พิจารณาตามความเหมาะสมตามที่เคยปฏิบัติมานี่คือข้อแรก ต่อไปข้อที่สองนี่ แต่เฮ็ดข้อที่หนึ่งบ่สะดวกกับเป็นข้อที่สองกับโทรหา โทรศัพท์ไปหาเลย หรือว่ามีไลน์มีเฟซนี่ก็คุยกันในไลน์ในเฟซทักกันไปแชทกันไปคุยกัน บอกที่มาที่ไปบอกวัตถุประสงค์ให้เข้าใจแหละค่ะเพิ่นสิว่าจังใดก็เอาตามนั้นนะครับอันนี้ข้อที่สองนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับทั้งสองอย่างนั้น นะครับข้อที่สามนั่นนะครับผมว่าถ้าหากว่าเข้าใจแล้วนี่ เฮาสามารถนะ เฮาสามารถที่จะจัดเอง จัดพิธีเองอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮานี่ล่ะนะครับ โดยจัดพิธียกครูนะ ยกครูด้วยตนเองนะครับ วิธีการก็คือว่าให้แต่งขันห้าเด้อ แต่งขันห้า แต่งขันแปด นะ ขันห้าเป็นจังไดล่ะขันห้าขันห้ากะดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่ธูปหาคู่ ถ้าเป็น ขันแปดก็คือดอกไม้แปดคู่เทียนแปดคู่ธูปแปดคู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ผ้าขาวเนี่ย ผ้าขาวนี่หนึ่งผืน นะครับ เงินใส่ก็ว่าค่าค่ายเงินค่าค่ายใส่ลงไป นะครับถามครูบาอาจารย์เบิ่งว่าค่าค่ายของครูบาอาจารย์จักบาท อาจจะเป็น6 บาท12 บาท22 บาทหรือแล้วแต่ครูบาอาจารย์สิว่า แต่ถ้าหากว่าเป็นครูบาอาจารย์ของผมนี่เพิ่นบอกว่าระบุไว้ว่าเงินนี่22 บาท เอาเหรียญบาท22 เหรียญใส่ไป ใน ขันนั่นนะครับ ในขันห้านั่นนะครับเงินนั่น ต่อไป เมื่อแต่งขันห้าขันแปดเรียบร้อยแล้วเฮาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย แต่งตัวสะอาดสะอาดดีๆ แต่ใส่สีขาวได้ก็ดีแต่บ่ใส่สีขาวได้ก็บ่เป็นหยังก็นุ่งผ้าธรรมดานี่ละ นะครับ นำขันห้าขันแปดมาวางไว้ต่อหน้าเฮา นะครับ เอาเลือกสถานที่เหมาะๆเอาห้องพระพุ่นละมันจังค่อยศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เอาหม่องไหนที่มันคิดว่า หม่องเฮาสิทำพิธี ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะนะครับ แต่ละเฮือนแต่ละบ้านก็อาจจะมีมุมที่เหมาะๆอยู่ แต่บ้านใดที่มีห้องพระก็คือไปขึ้นไปในห้องพระพุ่นละครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วกราบพระนะกราบลงสามเทือกราบลงสามเทือเสร็จเรียบร้อยกะ เฮากะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอบูชา เคารพสักการะคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แห่งศาสตร์ การสู่ขวัญ และพิธีกรรมต่างๆที่ข้าพเจ้าสนใจ ใครเรียนศึกษาปฏิบัติ ขอครูบาอาจารย์ ถึงจุดนี้เฮากันระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เฮา สิฝากตัวเป็นศิษย์นั่นนะครับเอ่ยชื่อเพิ่นขึ้นมา เพิ่นชื่อว่าจังไดก็ว่าไป นะครับ วันนี้ข้าพเจ้าขอมอบตัวเป็นศิษย์ท่าน โดยมีขันธ์ห้า ขันธ์แปด บูชาสักการะท่าน ขอท่านจงรับขันบูชานี้เถิด เมื่อรับแล้วโปรดเมตตา กรุณา ประสิทธิประสาท ศิลปวิทยา ความรู้ ภูมิปัญญาแห่งท่าน สายญาณบารมีแห่งท่าน ภูมิรู้ภูมิธรรมใดที่ท่านมี ขอจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเม จากนั้นก็ นั่งสมาธิสักครู่ นะเพื่อที่ให้ จิตใจนั้น ได้มีพลัง เมื่อนั่งสมาธิ พอสมควรแล้วก็ออกจากสมาธิ จากนั้นก็ให้ระลึก นึกถึงบุญกุศล ที่เราได้ปฏิบัติมา ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมา ขอบุญกุศลนี้ ได้ส่งถึงครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านเถิด สาธุ ก็ประมาณนี้ นี่คือการ ยกครูด้วยตนเองที่บ้าน แบบง่ายๆ นะครับหลังจากนั้นแล้ว นะครับเฮาก็จังค่อย มาเรียนรู้มาท่องนะครับเพิ่น บทของเพิ่นนะ สังวาสเพิ่นทำนองของเพิ่น หรืออันใดก็แล้วแต่ที่เพิ่นได้ถ่ายทอดมาเฮาก็เรียนรู้ไป นะครับ เมื่อเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วผมว่ารับรอง ว่าสิเกิดความก้าวหน้าอย่างแน่นอน นะครับ แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่เฮ็ดคือว่านี่เนาะ เฮาบ่ให้ความสำคัญตรงจุดนี้บอกตรงๆว่ามันก็อาจสิช้ากว่าก็ได้ นะอาจจะช้า เป็นช้าหรือเป็นแล้วก็ บ่ติดนะคำว่าบ่ติดก็คือว่าหลงๆลืมๆเฮ็ดจังไดก็บ่ป่องบ่คล่องบ่แคล่วบ่ปลอดโปร่งสมองบ่โล่งบ่ปลอดโปร่ง แนมบ่สอด ปัญญามันบ่เกิด <laughs> แต่ถ้าหาเอาเฮ็ดถึกคือว่านี่โอ้ยหลังจากเฮ็ดแล้วเนี่ยมันสิก้าวหน้าแผ่วแผ่วแผ่วไปโลดเด้ ก็ลองเบิ่งอันนี้ก็ได้นำมา บอกมากล่าวให้พี่ให้น้องให้ผู้ที่สนใจได้ นำไปปฏิบัติเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ